กล้วยหนึ่งเครือใช้ระยะเวลา 8-9 เดือนจึงจะได้ตัดผลผลิตขาย กล้วยหนึ่งเครือจะขายได้ประมาณ 200 กว่าบาทถึง 300 ถ้าเป็นช่วงที่ราคาแพงๆเลยก็อาจจะ 300 กว่าบาทถึง 400 ถ้าเป็นช่วงที่ถูกๆเลย กล้วยหนึ่งเครือไม่ถึง 200 ก็มี วันนี้ผมจะมาบอกเคล็ดลับวิธีการหาเงินจากเครือกล้วยยังไงให้ได้มากกว่า 10 เท่า 20 เท่า มันมีอยู่วิธีเดียวที่จะได้ ทุกวันนี้หลายคนก็รู้หลายคนก็อาจจะยังไม่รู้ แต่ถ้าใครที่ยังไม่รู้อยากให้เห็นคลิปนี้เพื่อที่จะได้รู้นะครับว่ายุคสมัยนี้ การที่เราถ่ายคลิปทำคอนเทนต์นะครับถ่ายรูปภาพลงโซเชียลเนี่ยมีคนมาดูมีคนมากดไลค์เราสามารถมีรายได้ตรงนั้นได้ด้วยนะครับมันอาจจะเป็นรายได้ที่ไม่มีใครรู้ว่ามันจะได้หรือไม่ได้ มันจะได้จริงไหมหรือว่าวันหนึ่งมันจะไม่ได้ แต่เท่าที่ผมดูและผมเคยเห็นคนที่เขาได้กันมา ทุกวันนี้เขาก็ยังได้อยู่ กล้วยแปลงนี้ของผมปลูกไปทั้งหมด 80 ต้น ถ้าผมขายกล้วยของผมแปลงนี้ 80 เครือ เครือละ 300 ผมก็จะได้เงินประมาณ 24,000 บาทนะครับ แต่เพื่อนๆพี่เชื่อไหมครับว่ากล้วยแปลงนี้ของผมสร้างเงินให้ผมตั้งแต่วันที่ผมขุดหลุมปลูกนะครับ ผมก็ถ่ายคลิปถ่ายรูปภาพ ถ่ายคอนเทนต์ถ่ายวิดีโอหรือลงโซเชียลให้คนดูให้คนเห็น แรกๆเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยมีคนดู เราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวพอสักพักเดี๋ยวมันก็จะเริ่มมีคนเห็น เริ่มมีคนดู เริ่มมีคนรู้จัก การเริ่มต้นคือการเริ่มจากศูนย์นะครับ มันอยู่ที่ความพยายามและความตั้งใจของเรา การที่เราเป็นครีเอเตอร์การที่เรามีคนรู้จัก การที่เราถ่ายคลิปถ่ายคอนเทนต์ลงโทรศัพท์มือถือเนี่ย มันไม่ได้จะสร้างแค่รายได้อย่างเดียวนะครับ มันยังช่วยให้ธุรกิจของเราที่ทำอยู่เนี่ย ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตาม มันจะเข้ามาช่วยตรงนี้ได้ด้วย คลิปนี้ก็หวังว่าคงจะเป็นแนวทางให้เพื่อนพี่หลายคนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอคำว่าสวัสดีครับ